นี่ก็เสี่ยวัดจัดให้นะครับ คูโบต้า รถทอยนะครับ มาแล้ว มาแล้ว โอเค เต็มลำเลยครับ ม้าขาวจัดเต็มอีกแล้ว ขึ้นจากเนินได้หรือเปล่า นี่เรามากันสองลำนะครับ ทีมงานขนฟางครับผม เสี่ยสุ่มจัดให้หนึ่งคันนะครับ ก็ม้าขาวของปัญญาคอกซิ่งครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผม สายดันครับ สายดัน ทีมงานนะครับ คันแรกนี่ก็ ไอ้ซุ่มเท่าไหร่นี่ ประมาณ 130 ก้อนนะครับคันนี้ เสี่ยซุ่ม
100 ก้อนดอกปัญญาเอ้ย
เสี่ยซุ่มจัดให้ ดูม้าขาวด้านล่างนะครับ จะขึ้นเนินได้หรือเปล่า
ได้กันเด้รถไถ ให้ไปจับรถ ก็ไปโยกรถเนี่ย มันไปบ่ได้ งานใหญ่มันบ่แล่นออกเลย
ฟางประมาณ 100 กว่าก้อน จะไปรอบเดียวหมดหรือเปล่า รถทอยหนึ่งคันนะครับ มาแล้ว นี่ก็เสี่ยวัดจัดให้นะครับ คูโบต้า รถทอยนะครับ มาแล้ว มาแล้ว โอเค โอ้ มาครับ ขึ้นฟางกันก่อนนะครับ
เสียบแนวนั้นเสียบ
จะไปไหวหรือเปล่าครับ เต็มที่ครับ ไอ้การมานี่ ไอ้การมานี่
บอกมันแน่เด้อ อย่าให้มันมาอัด
ไอ้การมาจับเลยครับ มาดูครับจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ จัดเต็มนะครับ 100 กว่า
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
วิดีโอ แสงได้บ่ เครื่องแนมบ่เห็น
โทรศัพท์มันอยู่ในแสงเรียบร้อย
ระวังเด้อ รถสิออกกันเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ อ่ะ ออก ออกเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้อ่ะ รถสิบินละ รถสิบินละ
เรียบร้อยครับ ขึ้นมาได้แล้ว นึกว่าจะขึ้นไม่ไหวนะครับ
บ่สนใจเงินดอกขนาด
130 ก้อน จัดหนักจัดเต็ม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องปัญญาคอกซิ่ง สวัสดีครับผม